สวัสดีค่ะ สาวหนึ่งคนงามค่ะ มื้อนี้พาเลาะคือเก่าละค่ะ แต่ว่าพามาเลาะที่ ศิลาทองบ้านพักค่ะ มื้อนี้สิพาพี่พาน้อง มาเลาะชมบรรยากาศภายในของศิลาทองบ้านพักค่ะ ศิลาทองบ้านพักของเขาค่ะ ตั้งอยู่ในพื้นที่ของตำบลบ้านเจียงอำเภอภักดีชุมพลจังหวัดชัยภูมินะคะ พี่น้องท่านใดที่ หาที่พักบ่ได้ที่พักราคาหลักร้อยบรรยากาศหลักล้าน ติดถนนใหญ่ถนนหนองบัวแดงวังใหญ่นะคะ ไปมาสะดวกสบาย หยุดยาวนี่วันอาสาฬหบูชา วันเข้าพรรษาเป็นวันหยุดยาวทำบุญทว่าแถวตำบลบ้านเจียงนี่เฮาสิมีวัดเป็นร้อยๆสถานที่ปฏิบัติธรรมสำนักสงฆ์เป็นร้อยๆท่านใดที่มองหาห้องพัก นึกอะไรไม่ออกให้นึกถึงศิลาทองบ้านพักของเฮาค่ะ สิพาไปชมบรรยากาศข้างในของศิลาทองค่ะ ตามมาเลยค่ะ ติดต่อจองห้องพัก อันนี้คือทางเข้าของศิลาทองค่ะ เลี้ยวขวาเข้ามาก่อน โค้งตามถนนเลยค่ะ ตามมาเลยค่ะ อ้อย <laughs> พอเขาเดินขึ้นมามาค่ะ อันนี้ก็จะเป็นจุดพักพักให้ลูกค้าสำหรับ ท่านใดที่มาพักค้างคืนแบบนั่งจิบ เบียร์จิบกาแฟ จิบชาเย็นๆตอนเย็นตอนเช้า กับแบบประมาณบริเวณนี้แหละค่ะ ศิลาทองของเขาก็สิมีห้องพักอยู่ เป็นห้องแบบ ห้องแบบมาแบบครอบครัวห้องใหญ่ก็มีด้วยค่ะ ห้องสูตรใหญ่ก็มี หรือสิมาแบบเตียงคู่เตียงเดี่ยวจังซี่ก็มีค่ะ ลูกค้าสะดวกแบบใด เลือกได้ค่ะ ชมได้ ไปสิพาเข้าไปเบิ่งห้องพัก อันนี้จะเป็นแบบบ้านหลังเดียวค่ะ เป็น แบบทรงโมเดิร์นนะคะ หลังเดียวนะคะ เอาหลังนี้ก่อนไหม อันนี้คือหลังแต่ละหลังนะคะ มื้อนี้มีลูกค้าค่ะ เข้าชมบ่ได้ แต่ให้เบิ่งคือ แต่ละหลังนะคะสิเป็นประมาณนี้ค่ะ ลูกค้าเต็มค่ะมื้อนี้เข้าชมบ่ได้ค่ะ เอาไว้มื้อหน้าสิพาเปิดห้องเบิ่ง อันนี้คือห้องสำหรับ ห้องห้องใหญ่เป็นห้องสำหรับครอบครัวนะคะห้องสูตรว่าสิพาเข้าไปชมกะมื้อนี้กะบ่สะดวกคือเก่าละค่ะ เพราะว่าห้องเต็มค่ะ ลูกค้าเต็ม เดี๋ยวไว้โอกาสที่สะดวกกว่านี้ที่บ่มีลูกค้าสิพาเข้าไปชมภายในห้องค่ะ ตามมาค่ะ เชิญ สนามด้านด้านหน้าค่ะ ในส่วนของ บริเวณของ ศิลาทองบ้านพักนะคะเขาก็สิมีสถานที่สำหรับจัดงานงานเลี้ยงค่ะ อ่าเขามี โปรเจกต์ใหม่ก็คือว่าท่านใดที่ลูกค้าท่านใดที่สนใจอยากจัดงานเลี้ยงงานนอกสถานที่นะคะบ่ว่าสิเป็นงานแต่งงานบวชงานวันเกิด งานฉลองหรือว่างาน ใดที่ลูกค้าต้องการค่ะ สถานที่เขามีค่ะ สถานที่มีให้พร้อม แต่ว่าเป็นสถานที่กลางแจ้งนะคะ อาหารเครื่องดื่ม เฮามีค่ะ ในส่วนของสถานที่จัดงานนะคะ บ่ว่าสิเป็นงานกลางแจ้งหรือในร่มเฮาก็มีโดมให้ค่ะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่มักอยาก จัดงานในโดมเฮาก็สิมีโดมให้ค่ะ อาหารเครื่องดื่มที่พักเรามีให้พร้อมค่ะ ท่านใดที่สนใจที่พัก หรือว่าสถานที่จัดงานติดต่อศิลาทองบ้านพักได้นะคะ เบอร์โทรติดต่อด้านล่างนี้นะคะ ด้านล่างนี้ ศิลาทองบ้านพัก ยินดีต้อนรับ ยินดีให้บริการทุกท่านค่ะ ขอบคุณค่ะ